ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ
เสด็จมาเพาะจงรักสมคนเหมือนเดิม
อิชิตังปฏิตังตุมหังชิปเมสมิจตุสัพเพเปรตุสังกปาจันโทปนารโสยะธามณีโชติระโสยะถา
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรเนาะ
ธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังภาลัง
สาธุ
บรรยากาศในยามเช้าๆนะครับ ก็เกือบทุกวันนะครับ บางวันก็ใส่ บางวันก็ไม่ได้ใส่ แต่ก็ เหมือนจะไม่ค่อยได้ ทิ้งกิจกรรมเหล่านี้เท่าไหร่นะครับ เพราะตอนเช้าตื่นมาก็รู้สึกสดชื่นนะครับ นี่ครับ หน้าบ้านก็จะสดใสแบบนี้แหละครับ อันนี้ต้นอะไรครับ พุทธรักษา นี่ครับ ดอกไม้โบราณโบราณ โบราณ ไม้ป่า
กรวดน้ำให้
ครับ
กรวดน้ำ
ตรงไหน
ตรงนางกวักนี่แหละ
ตรงนี้ไหม นางกวักบอก
เทวดา
อ๋อ
มากรวดน้ำไหนหน้าไหน
นางกวักหน้านู่นไหม นู่น
ตรงสวยตรงนั้น
ใช่ใช่ นี่ครับ ดอกไม้ป่าครับ ยังคิดดอกไม่ถูกเลย <laughs> ไม่รู้ดอกอะไร
ดอกกล้วยไม้
ดอกกล้วยไม้
กล้วยไม้ปลอม
ครับ ก็
นางกวักนางเอกอยู่ตรงนี้นางเอกนางเอกในบ้าน
ขอพร นะครับ นางเอกในบ้าน อิ
เทวดารักษารักษาทุกเทวดารักษานางเปรียบเทวดานายเจธรรมโตเทวดารักษาคนเจ้า
ทังโนสุกิตาโห ตุ
เทศนาเปรียบสมบัติ สมบูรณ์ตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวร
ถูก ก็ รู้สึก สบายใจ โล่งใจ นะครับ ขอพรจาก พระภูมิเจ้าที่ศาลเจ้าที่นะครับ ขอให้ลูกสมมุ่งมั่นปรารถนา หน้าที่การงานการศึกษาสุขภาพพลานามัยแข็งแรงครอบครัวอบอุ่นนะครับ มีความรัก มีความ สามัคคี มีครอบครัวที่อบอุ่นนะช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันเข้าใจกัน แบ่งปันกันมีน้ำใจนะครับ ก็ไม่ต้องการอะไรมากมาย ก็แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ อยากให้ครอบครัวเรามีอบอุ่นมีความเข้าใจซึ่งกัน ความอบอุ่นและก็มีความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับนะ ก็มีความรักความสามัคคีนะครับ ขออนุโมทนาบุญด้วยก็แล้วกันครับ สาธุ